สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึง leak หรือว่าข้อมูลหลุดของเกม 7 บาปกันครับสำหรับเกม 7 บาปนะครับต้องบอกว่าผมก็ไม่ได้ทำคลิปข้อมูลหลุดมาสักพักแล้วนะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยข้อมูลมันก็ Update มาเป็นระยะนะครับ แต่ผมก็รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่นะ แต่ว่าในวันนี้ครับเพื่อนๆบอกเลยว่ามันว้าวมากครับ ก็จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ นี่เลยครับ อันแรกสุดนะครับริมูรุแอนิเมชันเพื่อนๆ ก็อันนี้น่าจะเป็นท่าทางต่อสู้ของริมูรุทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้รู้สึกว่ามันเป็นอันเดิมเลยปะน่าจะเป็นอันเดิมนะครับ ท่าแรกก็จะเป็นท่าโจมตีนะครับ แล้วก็ skill 2เนี่ยจะเป็นท่า taunt นะครับของริมูรุนะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับว่าริมูรุที่หลุดออกมาอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวเก่าหรือเปล่า นอกจากนี้ครับยังมี Update นะครับอาวุธใหม่ของน้อง DiAnne ด้วยนะ ก็น้อง DiAnne นะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีหลายเวอร์ชันมากๆนะ ทั้งเวอร์ชันยักษ์นะครับ เวอร์ชันร่างไซส์คนนะครับ เวอร์ชันแร็กนาร็อกก็มีนะ แล้วก็นี่ครับร่างใหม่ของน้อง DiAnne นะครับ DiAnne Queen นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าเป็น DiAnne Fest หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ตัวละคร Fest เนี่ยรู้สึกว่าจะขาดเพียงแค่น้อง DiAnne คนเดียวเท่านั้นนะ ซึ่งรูปนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามันมีอาวุธทั้ง 3 อันเลยนะ นั่นหมายความว่าตัวละครใหม่แน่นอนนะครับสำหรับน้อง DiAnne นะ ก็ใครที่เป็นแฟนน้อง DiAnne นะครับบอกเลยว่าเตรียมเพชรได้เลยนะครับ ต่อมาครับยังไม่หมดนะครับกับ collabo slime นะครับ 7DS League นะครับเขาบอกว่ามันมีตัวละครใหม่ Update มาถึง 3 ตัวละครนะครับ นั่นหมายความว่าริมูรุที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับตอนแรกเนี่ยอันนี้คือตัวละครใหม่นะไม่ใช่ตัวละครเก่านะครับ ก็สำหรับตัวแรกเนี่ยแน่นอนเป็น Demon Lord ริมูรุนะครับส่วนตัวที่2เนี่ยอันนี้รู้สึกว่าเป็นเคแมนนะไม่รู้ว่าจะเป็นตัวมาให้เล่นหรือเปล่านะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยเอาจริง <laughs> ผมอยากให้เป็นตัวอื่นมากกว่าตัวนี้นะ แล้วก็สุดท้ายนะครับอันนี้ไม่มีตัวนะมันมีแค่อาวุธนะครับสำหรับอาวุธนี้เนี่ยถ้าให้นึกนะครับยังไงก็น่าจะเป็นน้องชูนะนะก็เดี๋ยวต้องมารอดูนะครับว่าทั้ง 3 ตัวที่หลุดออกมาตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครให้เราเล่นทั้งหมดเลยหรือเปล่านะหรือว่าเคแมนเนี่ยจะมาเป็นบอสอย่างเดียวนะครับก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเอาจริงผมอยากให้เป็นเบลโดล่ามากกว่านะ <laughs> และยังไม่หมดครับสำหรับเซิร์ฟ global นะครับอันนี้เขาเขียน global เลยนะชุด costume ใหม่นะครับสำหรับเหล่า7บาป Festival นะครับจะมีตัวอะไรบ้างนะครับตัวแรก Elizabeth Blood นะครับอันนี้จะเป็น Elizabeth ร่างใหม่นะ Goddess Elizabeth นะครับอันนี้ Elizabeth นางฟ้า The One Escanor นะครับโอ้โหเอาจริงๆมันชุดมันเท่ทุกตัวเลยนะเหมือนแบบเขาเรียกอะไรนักรบศักดิ์สิทธิ์นะครับอันนี้ก็ชุดของพี่บันนรกนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดฮาร์เลย์ควินนะครับ แล้วก็จะมีชุดคิงปีกเอาจริงคิงปีกเนี่ยผมอยากให้มี <laughs> วัตถุศักดิ์สิทธิ์มาไวๆนะอยากรู้ว่ามันจะโหดมากขนาดไหนนะครับส่วนชุดนี้เนี่ยก็จะเป็นของ Hijack Goter นะครับหรือว่า Goter Face นะแล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นของโรลินนะครับอันนี้และสุดท้ายครับพระเอกของเรานะครับ Meliodas นะครับอันนี้เนี่ยมันก็รวมหมดเลยนะ Meliodas 3,000 ปีนะครับ Assault Meliodas แล้วก็ Meliodas Lostvayne นะครับไม่รู้ว่าจะเป็นชุดเดียวใส่ได้ทุกตัวละครหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นชุดพิเศษนะอันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกทีนะครับ แต่ตรงนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันทำไมมันถึงเป็นลีกของ global นะไม่ใช่ของ Japan ก่อนนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า global เนี่ยมันก็ใกล้ฉลองครบรอบเปิดตัวเกม7บาปแล้วนะครับเดือน3นี้นะอีกประมาณอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ยครับก็น่าจะรู้แล้วนะแล้วก็นอกจากนี้ครับยังมีภาพหลุดนะครับของคอนเทนต์ใหม่ Ancient War Image นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มันก็มีข้อมูลหลุดนะครับของเซิร์ฟญี่ปุ่นกับเกาหลีนะครับเกี่ยวกับ Ancient War League นะครับเขาบอกว่ามันจะเป็นโหมดใหม่นะครับ Faction War นะครับโดยโหมดนี้เนี่ยเราจะต้องเลือกฝั่งครับระหว่างฝั่ง Stigma Side นะครับแล้วก็ The Ten Commandment Side นะครับซึ่งถ้าเกิดเราเลือกไปแล้วเนี่ยระหว่าง ที่กิจกรรมดำเนินอยู่เนี่ยเราจะไม่สามารถเปลี่ยนฝั่งได้นะก็สำหรับ Ancient War League เนี่ยตรงนี้ผมก็ยังไม่พูดเยอะแล้วกันนะเพราะว่าตรงนี้มันก็เป็นข้อมูลที่หลุดออกมาคร่าวๆนะครับเดี๋ยวรอให้มันเป็นรูปเป็นร่างกว่านี้ก่อนเดี๋ยวผมค่อยมาสรุปให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งนะสำหรับตอนนี้นะครับผมบอกเลยเพื่อนๆข้อมูลหลุดมาขนาดนี้นะครับสำหรับตู้น้องล่าเขียวเนี่ยผมว่าเพื่อนๆคนไหนที่เพชรไม่เยอะนะครับข้ามไปจะดีกว่านะเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยที่รอเจาะเข้าคิวนะครับมีทั้ง Festival แล้วก็ตู้ rerun collabo นะครับซึ่งทั้ง2ตู้นี้เนี่ยตัวละครมัน limited กว่าน้องล่าเขียวอยู่แล้วนะครับแผนการ Update เนี่ยส่วนมากนะครับอย่างที่ผมพูดอยู่บ่อยๆนะมันจะ Update ตู้ Festival มาก่อนนะครับแล้วก็ต่อด้วย collabo เลยนะก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่ารอบนี้เนี่ยเขาจะวางแผนตาม step เดิมหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้า Festival มาใช่ไหมมันบังคับคนใช้เพชรครับแล้วเอา collabo มาต่อเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคือคนมันเพชรหมดแล้วนะทำให้ใครที่อยากจะได้ตัวละคร collabo นะครับมันก็จะต้องเติมเพชรเพิ่มนะตรงนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเทคนิคการขายของของทีมงานนะครับซึ่งการทำเป็น pattern แบบเดิมเสมอนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถคาดการณ์ได้นะเพราะฉะนั้นเราก็ควรเอาข้อที่เราได้เปรียบตรงนี้นะครับมาวางแผนจัดการการใช้เพชรของเราให้ดีนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะละเลงตู้ไหนนะตอนนี้และสำหรับ rerun collabo สลามนะครับเขาบอกว่ามันจะมี unit ใหม่มาถึง3ตัวนะครับก็เดี๋ยวต้องมาดูกันนะว่าเหล่าตัวละคร unit เก่าเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยตัวละคร unit เก่าต้องบอกว่ามันใช้เล่นใน patch นี้ไม่ไหวแล้วนะครับด้วย stat พื้นฐานที่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินมากๆนะครับรวมไปถึงค่า stat รองต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเจาะเกราะทนทานอัตรา critical damage critical นะครับบอกเลยว่าถ้าไปเทียบกับตัวละครสมัยนี้เนี่ยแค่ stat เนี่ย <laughs> เอาไปยืนแป๊บๆก็น่าจะปิวแล้วนะแล้วก็ อาจจะตีคนอื่นไม่เข้าด้วยนะ เพราะว่าค่าเจาะเกราะเนี่ยต่ำมากๆนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเอกลักษณ์เนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ตัวละครรุ่นแรกนะครับทำให้เอกลักษณ์เนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ค่อยทรงพลังนะ มันไม่ค่อยเอฟเฟกเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าเกิดตัวเก่ามัน rerun ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่า ทีมงานเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกับสิ่งต่างๆ เหล่านี้หรือเปล่านะ ซึ่งชุด costume ของริมูรุเนี่ยก็ต้องบอกว่า <laughs> มันก็ยังมีไม่ครบทุกส่วนด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะเหมือนกับ KOF นะครับ พอมาปุ๊บ มันก็มี costume มาเสริมนะครับทำให้มีครบ 5 ส่วนนะ แต่จริงๆสำหรับเอกลักษณ์แล้วก็ stat พื้นฐานนะครับ ตรงนี้ผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยทีมงานเขาสามารถแก้ได้ด้วยวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับ เขาอาจจะทำวัตถุศักดิ์สิทธิ์ให้มี option ที่มันโกงๆเลยก็ได้นะ แล้วก็เสริม stat พื้นฐานให้มันเยอะหน่อยนะครับ ให้มันเทียบกับตัวละครยุคปัจจุบันได้นะ แต่สิ่งที่ผมกังวลเนี่ยก็คือเหล่า sub stat ตรงนี้นะครับว่าทีมงานเนี่ยเขาจะทำยังไงนะ เอาจริงมันต้องอัปเกรดทั้งหมดเลยนะครับ ถึงจะสามารถเอามาสู้กับตัวละครเวอร์ชันปัจจุบันไหวนะครับ แน่นอนว่าไม่ใช่เพียงแค่ริมูรุนะครับ ทั้งเบนิมารุแล้วก็น้องมิลิมนะครับ มิลิมผมไม่มีนะ มันก็ต้องปรับด้วยทุกตัวนะครับ ถ้าไม่ปรับเนี่ยบอกเลยว่ายังไงก็เอามาใช้เล่นไม่ได้นะครับ ตรงนี้ ก็สุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆ คิดยังไงบ้างครับกับข้อมูลหลุดในรอบนี้นะ ผมก็อยากรู้นะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเก็บเพชรไว้เปิดตู้ไหนนะครับ Festival หรือว่า Rerun Collabo นะครับ หรือจะไม่เปิดทั้งสองตู้ จะเปิดตู้น้องล่าเขียวเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ดูคลิปนี้จบแล้ว ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกผมหน่อยนะ ส่วนผมเนี่ยบอกเลยว่าน่าจะโดนทุกตู้นะ อย่างน้อยตู้ละ1การันตีนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Shining star 綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。